โอ้ย ละนอ โอ้ ละดวงเอ๋ย ดวงวิญญาณที่ลอยลอง ของผู้ตายนั้นเสียว่า คุณอมรเทพมาเด้อ และขึ้นนี้ให้เจ้ามา และได้ยินเสียงโนลังคอง อลังของดังๆเป็นระยะระยะเด้อครับเด้อ และได้ยินเสียงโนลังคอง กองบุญเจ้า แม่นา แต่งตามโอ้ยเด้นอ โอ้ย อีนา ลาบัดนี้ผมสิได้ลำลองตอนสำคัญ ขอเรียกดวงวิญญาณ ของผู้ตายนอไปนะอัน และท่านได้ยินเสียงเอิ้นฉลองงาน อันยิ่งใหญ่ เห็นแสงเทียน จุดไว้ ในผ้าเขาแม่นแต่งเวน ได้แต่ง เอาไว้ให้ให้มารับเอาผลทาน มี อาหารมีหลายแนว โซ อันผู้เตรียมไว้ สาธา ทำบุญให้ ล้วนเต็มใจ พวกน้องพี่ ส่วน กุศลมือนี่สิพาเจ้าสู่ สวรรค์ และให้วิญญาณเจ้านั้นให้มารับเอาผลทาน อยู่ ใส่นอวิญญาณ ให้มา เดี๋ยวนี้ และถูกเขาตี ถูกเขาฆ่า พญายอ ได้ผูกจอง แม่ลา เขาขังเจ้า ไว้ข้าโซ่ เป็นจองจำ ละลือวิญญาณเจ้านั้นถือเขามัดอัดประตู อยู่ ทั้งผู้ทั้งผา ให้มาสาเด้อเจ้า ละเหลือวิญญาณไปกินเอา เมาเส อยู่น้ำหมู แม่นอยู่ใส่แท้ แท้วิญญาณเจ้าให้ด่วนมา ละเหลือวิญญาณไปขายค่าขึ้นรถตกเรือ หัว ครอบครัวเฮือนสาง นี่สินบ่ทันใส่ ละเหลือเจ้าไปตกน้ำพญากามา บ่ทาน ปล่อย เรือนายเวน ผูกไว้ บอกใครของปองทาง และเหลือวิญญาณเจ้านั้นอยู่หัวให้ไปนา อยู่ น้ำเฮือนน้ำสวนเลาะศาลากลางหัว ลาพันได้ยินเสียงเอิญ ลาพันได้ยินเสียงเตือน ให้เจ้าเต้าดอกขึ้นมา มา สาเด มาเด้อคุณอมรเทพเทียงอารี คันได้ยินเสียงญาติพี่น้องตลอดจนพ่อแม่ ได้เอิ้นหาให้ดวงวิญญาณเจ้า ให้มารับเอาบุญกุศลนะ เมื่อนี้ครับผมมาทั้งคุณพ่อคุณแม่ตลอดจนญาติพี่น้อง ยังคิดระลึกนึกถึงทั้งด้านดวงวิญญาณ ขั้นแม่นดวงวิญญาณของคุณ อมรเทพเทียงอารี ได้ตกทุกข์ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณอมรเทพได้พ้นจากทุกข์ ขันดวงวิญญาณของคุณอมรเทพได้มีความสุขให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หลังท่านได้ยินเสียงเอิน ให้เจ้าเต้าดอกขึ้นตาม ให้มารับเอากองบุญนี้ ขอให้คุณ สวสวรรค์ แสนลำคาญ โอ้ย โอ้ยนะ โอ้ยนะ นี่น้อ สาธุเด้อบดีทีมงานเจ้าภาพเฮาครับผมได้ตั้งกองบุญขึ้นมาเพื่ออุทิศไปหานายอมรเทพเทียนอารีผู้เพิ่นได้เสียชีวิตไป กันดวงวิญญาณได้ยินเสียงนะคุณพ่อคุณแม่ตลอดจนเสียงหมอลำแล้วให้มารับเอาบุญกุศลที่ญาติพี่น้องตลอดจนทั้งนั้นทีมงานเจ้าภาพโดยประกอบด้วยคุณแม่หนูเดือน คุณหนูดักหนูค่ายเทียนอารีพร้อมญาติพี่น้องลูกหลานสุขุสุคนนะให้เจ้าได้มารับเอาบุญกุศลนะขอให้เจ้าขึ้นสวรรค์สันฟ้าอย่ามีห่วงหลังเด้อสาธุสาธุสาธุ แม่หยาดน้ำได้พาเว้นนะครับผมหยาด หยาดวนสายมาครับผมหยาดในพาเว้นกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับผมหยาดให้เปียกน้ำไปเลยคุณพ่อนับเงินในผ้าเนี่ยครับ